สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนหรือว่าการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2564 นั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ นายเข้มแข็งนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้เปิดเผยว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กระทรวงส่งเสริมการเกษตรดำเนินการขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะคะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำข้อมูลไป ใช้วางแผนการผลิตการตลาดนั่นเองค่ะและก็ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรได้ถูกต้องอย่างเหมาะสมรวมถึงการใช้ในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆของทางภาครัฐสำหรับปี 2564 นั่นเองนะคะก็คือถ้าเกิดว่าถ้าใครไม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรอาจจะเสียสิทธิ์ในการ ได้เข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลเหมือนปีที่ผ่านมานะคะซึ่งกรมส่งเสริมนะคะได้กำหนดแนวทางดำเนินงานขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเน้นหนักประชาสัมพันธ์นะคะให้เกษตรกรทราบและก็ติดตามเกษตรกรให้แจ้งข้อมูลการเกษตรอย่างถูกต้องรวดเร็วและครบถ้วนนะคะเพื่อเก็บข้อมูลการเพาะปลูกพืชนำไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลด้านการเกษตรพร้อมกับประมวลผลข้อมูลการจัดทำสารสนเทศด้านเกษตรนะคะในภาพรวมของประเทศที่ถูกต้องสามารถนำข้อมูลไปเผยแพร่บูรณาการการใช้ประโยชน์ได้ทั่วไปนะคะทั้งภาครัฐและก็เอกชนค่ะวางเป้าหมายไว้ที่จำนวน 5.7 ล้านครัวเรือนนะคะซึ่งในขณะนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลปีการผลิต 2564 แล้วนะคะพบว่ามีผู้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วประมาณ 1 ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ 2 ล้านกว่าแปลงนะคะพื้นที่เพาะปลูก 14 ล้านไร่ค่ะหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 18.2 นะคะอันนี้ข้อมูลณวันที่ 21 มกราคม 2564 นะคะทั้งนี้การขึ้นทะเบียนแล้วก็การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะซึ่งเกษตรกรจะได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆรวมทั้งความช่วยเหลือและก็สิทธิประโยชน์ตามโครงการที่หน่วยงานภาครัฐจัดทำขึ้นค่ะก็อย่างเช่นโครงการประกันรายได้พืช 4 ชนิดก็คือข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังและปาล์มน้ำมันนั่นเองค่ะและก็โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 500 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่นั่นเองนะคะหรือที่เรียกกันติดปากนะคะเหมือนปีที่ผ่านมาก็คือ เงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 500 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละปีจะใช้ชื่อโครงการไม่เหมือนกันนะคะ ทางด้านนายสำริดนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มทะเบียนเกษตรกร ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการและการสื่อสาร กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้กล่าวว่านะคะสำหรับกรอบระยะเวลาการขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ หรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้หลังวันที่เพาะปลูกไปแล้ว 15 วันนะคะ จนถึงวันก่อนเก็บเกี่ยวไม่เกิน 60 วันนั่นเองค่ะ และจะมีกระบวนการตรวจสอบพื้นที่จัดเก็บพิกัดแปลง กรณีแปลงใหม่ แต่สำหรับแปลงเดิมนั้น หลังจากรับแจ้งข้อมูลแล้วจะใช้วิธีปิดประกาศเป็นเวลา 3 วันค่ะ เพื่อการยืนยันหรือว่าคัดค้านของเกษตรกรในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนั้นเองค่ะ โดยเกษตรกรต้องมาลงนามรับรองข้อมูลด้วยตนเองด้วยสำหรับเกษตรกรรายใหม่ แจ้งขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ส่วนเกษตรกรรายเดิม สามารถปรับปรุงข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่ง หรือปรับปรุงผ่านแอปพลิเคชัน frambook นั่นเองนะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้ปรับปรุงแอปพลิเคชัน frambook ให้สามารถตรวจสอบผลการรับเงินจากการเข้าร่วมโครงการของรัฐนะคะ เช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 63/64 นะคะ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตร ก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 โครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไย และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆจากทางภาครัฐนะคะ ให้เกษตรกรตรวจสอบการรับเงิน ก็คือสามารถตรวจสอบได้ภายในแอปพลิเคชัน frambook นะคะ โดยการเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกหัวข้อติดตามสิทธิ์ และก็เลือกชื่อโครงการที่ต้องการตรวจสอบค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีแอปพลิเคชัน frambook นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงขอเน้นย้ำว่าหากเกษตรกรปลูกข้าวหรือว่าปลูกพืชอื่นแล้ว ให้รีบมาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเกษตรกรเอง ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรสั่งการให้สำนักงานส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอ ติดตามการดำเนินงานพร้อมกับกำชับนะคะ เร่งรัดให้ทุกจังหวัดตามคู่มือการขึ้นและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรอย่างเคร่งครัดนะคะ ให้เป็นไปตามความถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรม จึงขอเชิญชวนนะคะ ให้เกษตรกรปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรโดยด่วนสำหรับเกษตรกรรายใหม่หรือว่าแปลงใหม่นะคะ เพราะปลูกให้สอบถามไปยังสำนักงานเกษตรหรือว่าผู้นำชุมชน ถึงแนวทางปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย อันนี้อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวไว้นะคะ และนี่ก็เป็นการบอกข่าวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนั่นเองค่ะไปปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันนะคะแต่ส่วนมากแล้วทางบ้านแอดเองนะคะถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจะทำในรอบปีนะคะซึ่งผู้นำชุมชนจะมีการประกาศเสียงตามสายนะคะว่าให้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรและก็จะมีเอกสารจากเกษตรอำเภอเพื่อความรวดเร็วนะคะและก็จะไม่ต้องไปแออัดในเกษตรอำเภอค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ